ฮัลโหลพี่เป้สักทริปไหม
วันไหน
วันเนี้ย
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีผู้ติดตามนะครับและพบกับพวกเราสองคนนะครับผมเที่ยวได้อะไรนะครับวันนี้ก็
มันเอาอีกแล้ว
ฟ้า
<laughs> มันเอาอีกแล้วครับ
<laughs> ฟ้าผ่ากันอีกแล้วนะครับสรุปเอางี้ไหนๆเราก็เจอกันฟ้าผ่าแล้ววันนี้เราไปไหนกัน
เป้าหมายเนี่ยเป็นราชบุรีบ้านโป่งเพราะว่ามัน
อืม อืม
ผมค่อนข้างคุ้นเคยแถวนั้นอยู่แล้วเพราะว่าไปบ่อยนะครับก็เลยแต่ว่าเราไม่เคยลงลึกในรายละเอียดจริงว่าจริงๆแล้วที่เที่ยวมันมีอะไรที่เป็นที่น่าสนใจบ้าง
อืม อืม
แต่ก็คือเรามีจุดหมายอันนึงก็คือเราจะไปกินไอติมที่เป็นตำนานของบ้านโป่งเป็นไอติมโบราณไอติมกะทิ
อ่า
ซึ่งเราเคยลงรีวิวในเพจไปแล้วอันนี้ เราจะไปกินไอติมกันแล้วก็ ในละแวกใกล้เคียงบ้านโป่งก่อนจะถึง
อืม
กาญจนบุรีเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เรามีวัดเนี่ยที่เรากะว่าเราจะไปใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เขาบอกว่าเป็นโบสถ์สแตนเลสทุกคือทำจากสแตนเลสทั้งหลังเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงผมไม่เคยไปเหมือนกัน
อ่า อืม โอเค ได้ครับก็เดี๋ยวตามพวกเรามาแล้วกันนะครับลูกท่านผู้ชมจะเห็นอะไรก็จะเห็นพร้อมกับพวกเราเนี่ยแหละนะครับโอเคงั้นไปกัน
คลิปนี้จะขาดขาดเกินเกินนิดนึงนะครับเพราะตอนที่ผมโอนไฟล์ลงคอมเนี่ย footage ที่ถ่ายมาบางอันก็เจ๊งเป็นที่เรียบร้อยครับและผมกู้คืนไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นส่วนไหนที่ขาดไปผมจะพยายามพูดเสริมให้ได้ข้อมูลครบนะครับ ครั้งนี้เราตั้งต้นที่อำเภอนครชัยศรีครับสำหรับใครที่มาจากกรุงเทพวิ่งตามถนนเส้นบรมราชชนนีมายาวๆได้เลยครับหลังจากผ่านนครปฐมตรงมาตามป้ายกาญจนบุรีตรงเข้ามาตามทางครับจะเจอป้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามายังบ้านโป่งครับ ขึ้นสะพานมาเลี้ยวซ้ายแยกลงมายังอำเภอบ้านโป่งได้เลยครับทริปนี้เดินทางง่ายมากๆ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศชุมชนเก่านะครับมี street art ให้เดินชมนะครับตอนเย็นๆมีของกินเยอะๆเนี่ยแนะนำมาที่บ้านโป่งได้เลยครับ
ที่ดูนะครับถ้าได้ดูมันก็จะมีไอติมมีหลายรสนะครับก็จะมีกะทิมีรวมมิตรนะครับข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำนี่แปลกๆไม่เคยเห็นนะครับมีช็อกโกแลตมีชาเขียวนะกล้วยหอ
เนี่ย กล้วยหอมทุเรียนเงี้ย
มทุเรียนเนี่ย ที่ไปที่อื่นไม่น่าจะได้กิน
เนี่ยขนาดเรามา เย็นแล้วนะเอาจริง
ก็ถึงบ่าย 3แล้วตอนนี้
จริงๆแนะนำว่ามาแบบมาเร็วนิดนึงก็จะดีเพราะว่าบางที ก็จะมีรสชาติแปลกๆที่แบบไอติมโบราณมันไม่มีอ่ะที่อื่นไม่มีว่าตรงๆและเนี่ยคือจะมีคนมารับแบบรับทีเป็นลัง
อืม ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเพิ่งเปิดสาขาใหม่ด้วยอยู่ที่กำแพงแสนถ้าใครอยู่ใกล้ก็ไปที่นู่น
ใช่ โอเคได้ครับก็คือสาขาเขาก็จะจริงๆไม่เดินทางไม่ลำบากมากนะครับก็เลียบชายหาดชลบุรีออกไปนะครับผมลงจากสะพานเลียบชายหาดนะครับก็จะถึงหาดแล้วนะครับ
น้ำมันบางแสน
เอาเหรอ
คือด้วยความที่กว่าเราจะได้เนี่ย ให้ดูก่อนของผมเนี่ยมันมี ชาไทยมีอัญชันมีข้าวเหนียวดำแล้วก็มีกล้วยของสองมีอะไร
ของผมจะมีกะทิครับช็อกโกแลตชาเขียวแล้วก็ข้าวเหนียวดำนะครับตรงนี้
ซึ่งอัญชันเนี่ยมันเป็นอัญชันแบบอัญชันมะนาวเลยนะมันจะแบบ เปรี้ยวๆนิดๆแบบอารมณ์คล้ายๆกินเชอร์เบตอะแต่ว่าเนื้อมันจะไม่เหมือนเชอร์เบตคือเนื้อไม่ไอติมกะทิเลย แต่เปรี้ยว อะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย
เพราะฉะนั้นครับ กนกไทยไอศครีมนะครับใครมาบ้านโป่งอย่าลืม
งั้นก็ต่อ
หลังจากกินกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามุ่งหน้าออกจากบ้านโป่งไปยังแยกแสงชูโตนะครับเลี้ยวขวาข้ามสะพานมายังแยกโพคู่นะครับหลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงเข้าซอยไปแค่แป๊บเดียวก็ถึงวัดโพคู่แล้วครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วมาถึงที่ที่2ก็คือ
วัดโพคู่นะครับผมหรือวัดโพรัตนารามนะครับผมจุดเด่นของวัดนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลยโบสถ์นะครับที่ทำจากสแตนเลสนะครับสวยระยิบระยับนะครับเป็นประกายมันวาวอย่างนี้เลย
เพราะปกติเวลาไปวัดเราก็จะเห็นแบบโบสถ์ไม้หรือว่าโบสถ์ที่เป็นแบบโบสถ์ปูนธรรมดาใช่ไหมแต่เนี้ยคือพอเราขี่เข้ามาจะเห็นแบบเป็นสีเงินเลย
นะครับ ใช่ ใช่ทั้งหลังนะทั้งหลังเลยนะครับแต่ภายในไม่รู้ยังไม่ได้เข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ซึ่งก็บอกว่าที่เนี้ยคือที่เนี้ยเป็นที่ที่สองคือถ้าเรา search ว่าโบสถ์สแตนเลสมันจะมีที่หนึ่งอยู่ที่กาญจนบุรี
อืม อืม
เขาบอกว่าที่นั่นเป็นที่แรกแล้วก็มาสร้างที่เนี้ยอีกที่หนึ่งเป็นที่ที่สอง
ครับผม อย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเลยดีกว่าไหม
แต่
ไป คือที่เราเข้าไปจอดรถเมื่อกี้นะครับเป็นด้านหลังของโบสถ์นะครับนี่เรากำลังจะเดินไปด้านหน้าโบสถ์ กันนะ
ซึ่งเราก็สุ่มสี่สุ่มห้า อ่ะนั่นน่ะ อะไรอ่ะ
ตอนล่องข่าว
อ๋อ ก็คือเข้ามาข้างในอะไรเนี่ยข้างในเป็นไม้นะ
ครับ
แต่ข้างนอกเป็นสแตนเลสซึ่งเราก็ไม่รู้ที่มาเหมือนกันเลยว่าทำไมเขาถึงทำเป็นสแตนเลส
อืมใช่ครับแต่ว่าภายในก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรขนาดนั้นนะจะเป็นพระประธานนะครับหนึ่งองค์ นะครับ
หลังจากที่เราได้หาข้อมูลเรื่องโบสถ์สแตนเลสนะครับนอกจากกาญจนบุรีเป็นที่แรกบ้านโป่งเป็นที่ที่2นะครับและยังมีที่ที่3อยู่ที่ฉะเชิงเทราด้วยครับ หลังจากไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราย้อนออกมาวิ่งถนนแสงชูโตเหมือนเดิมนะครับมุ่งหน้าสู่กาญจนบุรีนะครับแค่ประมาณ15นาทีเราก็จะมาถึงหาดทรายลูกแกแล้วครับ เราก็เดินมาประมาณจะทั่วแล้วแหละ คือมันก็เป็นเหมือนเป็นเกาะเล็กๆ ยื่นออกมาจากถนนนิดนึงแล้วก็เป็นที่เป็นเหมือนสวนสาธารณะอยู่ริมน้ำ
อ่า ถูกต้อง อืม
ซึ่งก็เนี่ยลมพัดเย็นๆบรรยากาศดีเหมือนกัน
สบายสบายฮะ
แต่ซึ่งเท่าที่เราหาข้อมูลมาเนี่ยเหมือน คือนึกว่ามันจะมีแบบเหมือนเป็นตลาดหรือมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นข้างล่าง แต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้มีตลอด
ครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ไม่มีเราก็เลยไม่เห็นก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ ก่อนจะลงมาเนี้ยตรงข้างในอ่ะมันก็คือเป็นตลาด ซึ่งคิดว่ามันน่าจะมีแค่อาจจะมีแค่ช่วงเช้าหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นชุมชนอยู่แล้วอ่ะเป็นตลาดชุมชน
ใช่ครับ อืม คือคิดว่าช่วงเช้าแหละถึงจะมีเพราะว่าตอนที่เราเข้ามาคือมันเหมือนกับเป็นตลาดที่วายไปแล้ว
ใช่
ประมาณนั้นนะ
เพราะงั้นคิดว่าคือสมมติถ้าใครจะมากาญจนบุรีแล้วมันผ่านตรงเนี้ย
อืม
อาจจะลองแวะ ตอนเช้าก่อนก็ได้ขามา
อืม
อ๋อบอกทางเข้าก่อน ซึ่งเราเข้ามาซอย18
อ่าใช่ครับ ถูกต้องนะครับ
ซอยลูกแก18นะครับก็คือพอเข้ามาแล้วมันจะมาโผล่กลางตลาดเลย
ถูกต้องครับซึ่งภายในเนี่ยมันจะเป็นซอยลูกแก24แล้วก็ไล่ขึ้นไป26แล้วเราก็จะมาเจอ28ซึ่งเราเข้ามาตรงส่วนนี้
ใช่ใช่
นะครับ
ตอนใครจะเข้ามาคือก็เข้าทะลุตลาดมาเข้าซอย18เลย
ถูกต้องครับผมเอาแค่ตรงนี้ ก็ คือสวนสาธารณะนั่นแหละ
พยายามสอง
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวัน สั้นๆนะครับผม
ก็โอเคสำหรับการที่ไม่ได้แพลนแล้วออกมาบ่าย 2 โมงเนี่ย
ไม่ ใช่ครับไม่ได้คิดอะไรเลย
<laughs> ไม่ใช่เลยจริง แล้วเป็นการปิดคลิปที่ชิลที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยให้อาหารปลาไปคุยไป
ก็ ครับผมก็ อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไรกันพี่
คือที่เราคุยกันว่าที่นึกจะออกก็ออกมาเลยอ่ะ
เออ เอออ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคืออย่างบางทีเรารู้สึกว่าการที่เราจะไปเที่ยวบางทีมันต้องมีเวลาต้องใช้เงินต้องมีการแผนซึ่งแบบวันเนี้ยยกหูแล้วก็ไปไหมพี่แล้วก็ไปเลยเพราะงั้นแบบว่า
อืม อืม
เรารู้สึกว่าการเที่ยวของในแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นคือเนี่ยเราก็ทำให้เห็นแล้วว่าจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะแยะเลยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะแยะเลยคือแบบ อยากไปก็คือไป
บางทีมันใช้แค่ใจมากกว่าเออ
ใช่ใช่
ใจอะอยากไปปะล่ะอยากไปก็ไปไม่ต้องคิดมาก ครับ
ซึ่งเอาจริงทริปเย็นสุดอ่ะน่าจะเป็นทริปกระซ้าขาวอ่ะ
ใช่ครับ
อันนั้นกี่โมงนะ
โอ้ตอนนั้น5 โมงเย็นแล้วตอนนั้นน่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เรือฟ้าขาวไอ้นี่พี่
4 โมง4 โมงเย็น
วัดกาหลง
อ๋อใช่
ที่เราแต่ตอนนั้นเราไม่ได้อัดคลิปลงคลิปนั้นน่ะตอน17ที่เราเคยไปเที่ยวกันนะครับเราที่ผมโทรหาพี่เป้ตอนนั้นน่ะ จะ5 โมงอยู่แล้วอ่ะ 4:45ผมจำได้เลย4:45หาพี่เป้ไปทะเลกันไหมพี่เป้ถามตอนนี้นะเอออ่ะไป
อืม
นั่นแหละ5 โมงเย็นเราเจอกันครับแล้วเราก็ไปเนี่ยวัดกาหลงนั่นน่ะเย็นตอนนั้นเลย
เพราะงั้นก็คือนิยามในการเที่ยวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราก็ทำให้เห็นว่าถ้าเราคิดจะเที่ยวจริงอ่ะ
อืม
ไปเถอะที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรา สำหรับวันนี้เราก็สิ่งที่เราได้ keyword หนึ่งของวันนี้ก็คือเนี่ยแหละครับการเที่ยวไม่ได้จำเป็นต้องหาเหตุผลไม่ได้จำเป็นต้องมีงบสูงไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง ท่องทำให้มันยาก
อืมใช่ใช่
ทำทุกอย่างให้มันง่ายก็ได้ไปเอง แค่นั้นเอง
อ๋อแล้วก็วันนี้เราต้องขอบคุณพี่วสันต์ใช่ไหมเจ้าของร้านขนมไทยไอศกรีมนะครับคือร้าน
ใช่ครับ พี่แกน่ารักนะ
ร้านเนี้ยผมมากินบ่อยแล้วก็ คือเนี่ยอยู่ดีเขาก็แถมให้เราซึ่งแบบทั้งอร่อยแล้วพี่เจ้าของร้านก็ใจดีน่ารักมาก เพราะงั้นก็ ใครมาบ้านโป่งก็อย่าลืมแวะไปกินได้
ครับผมซึ่ง
เพราะมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นเมืองผ่านทางก่อนที่จะไปกาญจนบุรีอยู่แล้วใครจะไปเมืองกาญมันผ่านบ้านโป่งหรือว่าขากลับเงี้ยแต่ถ้าจะไปกินไอติมก็ต้องไป ขาไปแล้วถ้าเป็นขากลับน่าจะไม่ทัน
ที่เนี่ย ใช่ครับ ถูกต้องครับผมก็แล้วไอติมที่ร้านเขาก็หลายรสชาติมากๆครับผมก็อยากให้ลองแวะไปทานดูนะครับอร่อยนะครับแล้วราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญ
ใช่ไม่แพงด้วยอ๋อลูกละ10 บาทที่เรากินเราลืมบอกราคาไป
ใช่ครับยกเว้นทุเรียน15 บาท
ใช่แต่เราได้กินทุเรียนฟรี สุดยอด
<laughs> ก็ยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ให้เลยครับผมอร่อยครับผมราคาถูกนะครับแนะนำให้ไป โอเคงั้นสำหรับวันนี้
ที่สอง
ที่ที่สองก็คือ วัดโพธิ์คู่นะครับก็ ถือว่าเป็นวัดที่สงบร่มเย็นดีนะครับผมเงียบๆแล้วก็โบสถ์ก็สวยงามนะครับตามท้องเรื่อง
สงบเงียบ หรือเราไปเย็นก็ไม่รู้มันก็เลยไม่มีคน
ก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมว่าต่อให้เป็นตอนเช้าก็คงไม่เยอะกว่าคนแบบนี้เท่าไหร่หรอก โอเคงั้นเรามาที่ที่สามกันต่อที่ที่สามก็คือที่นี่
ที่เนี่ย ที่เรา เอาจริงเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีอะไรยังไงเราแค่อยากมาดูว่ามันมีอะไร
อืม
แต่พอมาก็คือเนี่ยอยู่กับอย่างเงี้ย บางทีเราไม่ต้องคิดอะไรมานั่งสบายๆให้อาหารปลาคุยกันแบบนี้มันก็แบบ
ธรรมชาติธรรมชาติ
เหมือนมันก็เป็นการเติมพลังให้เราแบบพรุ่งนี้จะไปทำงานเงี้ย มันก็ทำให้เรามีแรงได้กลับไปสู้กับงานของเราต่อไปยิ่งสถานการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่ครับก็นอกจากที่เราจะต้องเจอกับภาระงานที่หนักอยู่แล้วก็ต้องมารับสถานการณ์ที่ เลวร้ายและเลวร้ายลงไปอีกนะครับผมก็ได้มาชาร์จแบตกันหน่อยแล้วได้กลับไปสู้กับสถานการณ์แบบนี้ต่อไปนะครับหวังว่า คนไทยนะครับแล้วก็ทั้งโลกนะครับผมมันจะผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากอันนี้ไป โดยเร็วนะครับ
ครึ่งวันสั้นๆวันนี้เพราะนั้นก็เป็น
ก็
guideline แล้วว่า ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลยถ้าคุณต้องการจะเที่ยว ก็ออกมาเลย
ถูกต้องครับผมงั้นสำหรับวันนี้ก็เรา
เราสองคน
ลา เราสองคนลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนะครับผม สำหรับช่องทางของเรานะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืม
Facebook Fanpage เที่ยวได้ไรนะครับ ไปอัปเดตสถานที่เที่ยวสวยๆกัน
ใช่ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนเที่ยวได้ไรนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ